แบบเล็กๆเท่านั้น
สวัสดีครับ
ความจริงทวิตเตอร์นอร์ทโคเรียเผยแพร่บรรยากาศ
วันนี้ จะมาถ่ายวิวกลางคืน
ของคอนเสิร์ตและการแสดงบนเวทีที่จัดขึ้นเมื่อคืนวันที่
ข้างนอกให้ดูกันครับ
15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อฉลองวันเกิดของอดีตผู้นำคิมจองอิล อีกโพสต์หนึ่งก็เป็นภาพของนักร้องและนักแสดงวงต่างๆของ สิ่งที่ก็
ก็มืดเลย
คือการสันนิษฐานว่า
ดูข้างล่างนี่ครับ อันนี้ ด้านหน้าเขาก็เป็นหลังทรงไทย เอาไว้ต้อนรับ ก็มืดนะมอง ไม่ค่อยเห็นอะไร ก็มันก็ไม่มีวิวอะไรสวยๆให้ถ่ายครับ ก็ เราก็ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ด้วย ออกมาได้แค่ระเบียง
ที่นำวางดอกไม้ที่หน้ารูปปั้นของคิมจองอิลและคิมอิลซองโดยมีเงื่อนไขนะคะว่าต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเท่านั้น
ก็ ถ่ายที่ห้องอีกก็หมุนไปก็หมุนมาอยู่แค่นี้แหละครับ
ชาวเกาหลีเหนือเรียกวันนี้นะคะว่าเป็นวันแห่งดาวจรัสแสงเพื่อเป็นเกียรติแก่อดีตผู้ปกครองประเทศ
โอเค
ส่วนวันเกิดของผู้นำคนแรกของประเทศก็คือคิมอิลซองซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือจะตรงกับวันที่ 15 เมษายน
วันนี้ ตุก็ เปิดประตูเข็นกระเป๋ามาให้ผมก็มาจัด
ชาวเกาหลีเหนือจะเรียกวันนี้ว่าวันแห่งพระอาทิตย์
เพราะว่ากระเป๋าทั้งหมดอยู่ตรงห้อง
ซึ่งก็จะมีการฉลองใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ
ฝั่งตรงข้ามหมด เดี๋ยวอีกสัก
ปกติแล้วการฉลองวันครบรอบวันเกิดของอดีตผู้นำก็อย่างที่เรียนไปจะยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่าเมื่อเราไม่สามารถเอาภาพมาให้ดูได้จากงานฉลองแบบยิ่งใหญ่ไม่เห็นเราก็จะไปดูภาพเก่าๆที่เขาเคยเฉลิมฉลองกันนะคะไปดูว่าเขาจัดงานกันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนี่เป็นภาพการเฉลิมฉลองวันเกิดของคิมจองอิลเมื่อปี 2019 ก็คือปีก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิด -19 นะคะ
ไม่กี่วันก็จะเข็นมาให้อีกแล้วผมจะเป็นคนจัด นี่ครับ อันนี้ผมก็ค่อยจัดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะรออีก 2หรือ 3 กระเป๋าเนี่ยแล้วผมจะจัดให้มันเต็มเลยเพราะว่าตอนมาเนี่ยของมันเยอะแยะไปหมด โอเค ก็ อยู่คนเดียว ออกข้างนอกไปเที่ยวไม่ได้เอาไว้ออกไปก่อน
ในช่วงกลางวันเนี่ยก็จะมีประชาชนจำนวนมาก
แล้วจะถ่ายวิวสวยๆให้ดูกัน
มารวมตัวกันเต้นรำที่จัตุรัสกลางกรุงเปียงยาง
โอเคครับสวัสดีครับ